สวัสดีครับที่นี่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยคล้า 3 ตำบลบ่อแก้วอำเภอวังหินครับ มาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับในการเปลี่ยนฝ้า นะครับ แล้วก็ เชิงชายนะครับหลังคา นะครับที่โรงเรียนนะครับเป็นบรรยากาศที่ช่างนะครับ หลายๆ คนเข้ามาร่วมนะครับนะซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงอาคารเรียนนะครับนะก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย นิดนึงนะครับนะข้างบนก็จะเป็นเมฆฝนครึ้มๆนะครับ บรรยากาศ ฝนใกล้จะตกในช่วงเย็นๆนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณช่างนะครับนะที่มาช่วยนะครับ เติมแต่งเสริมสร้างนะครับ แล้วก็ทำโรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยคล้า 3ได้สวยงามนะครับ แล้วก็ น่าดูน่าชมนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ บรรยากาศโรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยคล้า 3นะครับ หรือการประยุกต์ใช้แทนนั่งร้านนะครับ เป็นร้านไม้ไผ่ นะครับ นะก็สะดวกแข็งแรงโยกย้ายได้ง่ายนะครับ แล้วก็ขยับนะเข้าหาจุดพื้นที่ในการทำงานได้สะดวกครับ